โอ๊ยยังไม่สิ
มาแล้ว มาเร็ว มาเร็ว
ไม่กี้หนูคิดว่า
โดนอะไรอ่ะ
ระวังเชือก
โดนอะไร
มาข้ามมาข้ามไป
เดี๋ยวเชือกก็ล้มเหรอ
ตกตกตก
สุดรั้วแล้วเลี้ยวซ้าย
เรามาดูอะไรครับวันนี้
เสียดายจังถ้าจะเก็บไข่ไก่
ไอรอนแมน
ตัวอะไรอ่ะ ไก่นำไง ไก่นำเข้าบ้าน
เฮ้ยไก่ดีจังพี่ไข่
มาอยู่เห็นเป็ดเปล่า
ที่มีถ่ายรูปไหนหน่อย
เคยเคยเห็นเป็ดเปล่าเราเอาไข่มาทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ทำไข่เค็ม
ไข่
เนี่ยสีสี
สีไม่มืด แล้วหนูก็ใส่สีมืด พี่ก็ใส่สีมืด
สุดยอด
ไปไปหายายติ๋วกันมะพร้าวเด็กมะพร้าวจิ๋ว
อยู่ใต้มะพร้าวระวังนะ
อ่าไป อันนี้เรียกยา
หล่นมาจะใส่หัวใคร
มายูวันนี้มาทำอะไรมายู
อืม
มายูวันนี้เราทำอะไรรู้ป่ะเราทำเรามาเก็บไข่
อยากเอาให้แม่
อะไรไว้นี่
อะไรมันลูกมะพร้าว
ไปเราไปทำไข่กันดีกว่า
ตกไปด้านนู้นกันแล้วก็ต้องไปด้านนู้นกันบางตัวก็แค่มากินน้ำแต่บางตัวก็มาว่ายน้ำว่าหมา
หมาไม่กัดหมาไม่กัด
อย่าออกใครเอิบโอ้ยอย่า
ตบมือหนึ่งครั้งตบมือสองครั้งตบมือสามครั้งอ่าถอยทุกคนกอดอก
ขาเข้าไปขา
กอดอกกอดอกกอดอกเก็บฟัน อย่าให้เห็นฟัน
ไว้กันน้อยนึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
เริ่มทำหรือยังอ่ะ
นี่ผมทำอะไร
อันเลยเหรอคะ
ใหญ่
อ๋อทุกคนคนละหนึ่งถุงเลยนะ
แยกกัน
ไม่ไม่ได้ค่ะพี่หมีเอาก่อนเลยไม่ใช่ใหญ่ถุงค่ะ
ใหญ่ถุงแตกแล้วโอ้มันแตก
ไม่แตกไม่แตก
ยังไม่เสร็จเลย.
ซี
ให้เสร็จไปทีละคน
ก็รอ เขาก็ดูเขา
มายูอยู่ไหนนี่
เอาเอาเท้าถอยออกมาหน่อยเดี๋ยวเท้าโตจะ
โอ้ยเสร็จแล้ว
เนี่ยทำแบบเนี้ยอะ
ใส่เข้าไป
วางก่อน
เฮเอื้อถุงเฮเอื้อโดนเทลงอ่างแล้ว
ถ้ากินนะ
อันนู้นด้วยมีเยอะ
แต่
เอาละอันนี้กำลังกำกำไว้
ไม่
หนึ่ง
อ้าพี่
มายูไม่นั่งแบบนั้นไม่ถนัดใช่ไหม
อ้าว ประมาณสี่ถุง
อันนี้ใส่อะไรครับ
พี่โอบขยับเข้ามา
เกลือค่ะเกลือ
ใส่เกลือเป็นหนูอิง
ทำกินเจ้
ทำไมใส่เยอะจังอะคะ
เร็ว เองเอามาใส่ด้วยกันไหม
ไปหมดนี่แหละค่ะโลนึงค่ะ
อ๋อของของของอิงใส่อันนี้เพราะอันนี้เยอะแล้ว
ยังไม่ละเอียดเลยเหลืออีกเยอะ
อันนู้นน้อย
พี่ตาเอาอันนี้ให้หนูอิงใช้สิคะ
ช่วยไหม ช่วยไหมไม่ต้องหนูเอง
อ้าวไม่ใครจะเป็นคนนวด
เองใช้อันนี้ไหมจะได้เร็วขึ้นเดี๋ยว
ไปเป็นคนนวด
โอบจะหลับปะเนี่ย
โอ้จะหลับปะเนี่ย คนละทาง
แม่โอบจะหลับแล้ว
อุ้ย เอามือออกก่อน เดี๋ยวจะมีให้
ดี
อ่า
ช่วยแต่แป๊บนึง
พี่มา
ตาโฟ
นี่ไม่เป็นไร
อินซี
อ่ะให้อิงไปขยำนั่นน่ะ
อินซีจะหลับแล้ว
ก็จะอยู่อะ
ไม่น่าใช่เพราะเหนื่อยแล้ว
ใช่
น่าจะลงมากกว่าใช่อาจจะมาอา
อ่าขยับขยับ
เปิด
ม่าหลับก่อน
รู้หรือเปล่า
เอาลง
ต้องปั้นก่อน
ต้องใส่แล้ว
เอามาพี่โอบอีมาให้ด้วยหน่อย
วางรองเท้าก่อนวางรองเท้าข้างนอกก่อน
พี่โอบมันไม่เลอะอีมาให้หน่อยดิ
อ้าวเอาไปถุงนึง
ตั้ง
คณะน้ำแข็งไม่พอ
ก็นั่นแหละ
มาอยู่อยากให้ดู
เพราะเรากล่าวไว้แค่นี้
สีไข่ของมันตั้งแต่เขียวไปแล้วอะ
ไข่เขียว
เออ
ดูดิดูดิดู
โอเค
มามายุใส่ช่วยนะ
เข้ากันเลยค่ะ
วิธีการอะคือ
ครับผม
แค่
อ้าวไปล้างมือไป
อินซีค่อยๆไล่ไป
ออกมา
เดี๋ยวเอ้ยต้องใช้สองมือลูกทำมือเดียวไม่ได้ครับ
หนาไปพี่โอ
เหรอ
อ่ะเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
ฉันต้องเอาไปล้าง
มันคือ
กินเลย
มะนาว
แล้ว
ไม่ใช่มะนา
อ๋อไม่ใช่มะนาว
สามวันเราไปทอดไข่ดาวเราล้างอันนี้
ว
นึกว่าลูกมะนาว
ของโบก็เสร็จ
แต่
นี่
แล้ว
สีมันก็ยังจะเป็นสีขาวแต่ว่า
นั่นไอติมรสมะนาว
ผมปั้นเสร็จแล้ว
แค่กลิ่นมัน
เสร็จแล
ออก
้
เสร็จแล้วเหมือนกัน
วปั้นกลมดิกเลย
อ้า ว
อมดิกเลย
มีมีขาด
ไหนอะ
ใช่ไหม
มีขาดมีขาด
เสร็จแล้วไว้ไหนคะ
เสร็จแล้วไว้ไหน
เสร็จแล้วไว้ไหนคะ
มันหนาไป
ให้หนานะลูกเดี๋ยวพอแล้วลูกเดี๋ยวพอเหรอ
มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความอดทนอะ
พอไหม
นี่อิงเจอไข่
จะโคทำได้กี่ลูกแล้ว
คนละถาด
เจียวแล้ว
ขอไข่อีกค่ะ
อ้าว ทำไมไข่เขียวอ๋อไข่อ้าวมีไข่
เก่งมากเอื้อนี่ขนาด
มีไข่ผสมด้วย
อุ้ย
ยังฝีมือเลย
ทุกคนรู้ไหม
ได้ยัง
ตั้งไว้ในนี้เลย
เราทำไปเพื่ออะไร
เอื้อทำบางมากเลย
ครับเพื่อกิน
ถึงเราจะไม่กินเองอะพ่อแม่เราอยากกิน
ไข่ไม่ก้อนไข่อะไร
มาแนวดราม่า
ฮะ
ถ้าเกิดโอบไม่ทำป้าเหลียงจะได้กินไหม
ก็เลี้ยงก็เลี้ยงกิน
เออ
ไข่เองทำไม
ไข่เค็มไหมคะ
เออ ไม่อันนี้เขาเอาไปดาว แล้วมันจะหอมหอม
อ๋อเหรอ
ผ่อนได้ด้วย
โอ้
คนละดาว
ดาวรถ
ๆดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
น้อง
ขอไข่หน่อย
เอาไข่มาวางในกระมังนี้นะ
ได้ยังอาเจสาย
จะได้
อินซี
รูปอะไรอะ
ต้มบ่อย
เกือบแล้ว
เอาไข่มาวางไว้
บางมาก เอาออกอีกสักครึ่งหนึ่งไหม
ถ้าเห็นเห็นที่เอื้อทำ
ไม่มันมันเป็นเสื้อเฉ
อ่าอินทรีนักปั้นไข่ใกล้แล้ว
มันเป็นเสื้อเฉย
ถ้า ถ้าเฮียโอบไม่ปั้นน่ะ แม่หญิงจะเสียใจแค่ไหน
ๆนี่เป็นเสื้อเฉย
ไม่ต้องห่วงแม่หญิงอะชอบกินไข่เค็มมาก
เออ
โดยเฉพาะไข่เค็มใบเตย
แล้วอบลองคิดดู ถ้าเกิดแม่หญิงกับป้าเหลียงได้กินคนละฟอง แต่อบปั้นแค่สองฟองใช่ไหมแต่ป้าเหลียงอยากให้อบกินป้าเหลียงก็จะลำบากใจ จะต้องแบ่งโอบฉะนั้นโอบต้องทำสาม
โอ้นึกดู กำลังจะโอบเดินไปเสิร์ฟไข่แล้วไข่ตกแตก
ยังยังไม่ทำ
อ่า
ไม่มีสำรอง
เออโอบไม่ทำเผื่อไว้อะมายูมันหนาไป เดี๋ยวแม่แม่อิมกินเข้าไปนี่แบบหน้าเขียวเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่อินชอบเค็มๆ
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันไม่พอนะลูกเออถ้ามัน
ได้เขียวแทนไข่ก็ได้
อ่ะทำบางๆนะมา
หนาเกินจะไม่พอ
ยังหนาไปอยู่
ยูเราลองไล่จากตรงที่เนี่ยที่มันหนาๆปูดๆใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้
กูด ไอ้ฝั่งนี้แซงแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้อืม
แล้วเนี่ยได้กี่อันแล้วเนี่ย
ๆแล้วจะคนจะได้
ครึ่งโหลฝั่งนี้โหลนึงแล้ว
เกือบได้แล้วแล้วใส่เอาออกให้นะ
แล้ว
ยังได้ไหมอะเจ๊หนู หนาไปนิดนึง
เกือบได้เท่า
ตัว
ค่ะ
นี้อ่ะอินซีดูนะ
ต่อไป
อันนี้ก็ได้
ดูนะ ฝั่งเนี้ยยังไม่เต็มใช่ไหมอินซีเอามือขึ้นมาก่อนครับอย่าเพิ่งเล่น
ยังหนาอยู่ หนาอยู่
อีกแค่นี้เขียน
ดูนะฝั่งนี้ยังไม่เต็มให้เรากดกดแท
ใครบ้านอยู่ทำไม
หนูไง
ไอ
มันจะเป็นอันแรก ๆ เท่านั้นแหละ หลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่าห่อยังไงมันก็กินเหมือนกัน
ได้
ดีเอ๊ะดูใส่ดูดิ
ครบห้าพอดี
ทำไม นั่นดิ
นี่ไงเล่นทำไข่อีกรอบ
กลมเกลียวไข่เค็ม
อันนี้
เหมือนไข่เค็มชายา
เอาลูกเอา
อ่ะจบ
แล้ว
เดี๋ยวครับเพลงครับ
แล้ว
อ๋อโซดูหน่อย
อ๋อยังทำไม่เสร็จ
อันเนี้ยค่ะ
หนูอิงได้กี่ลูก
ก็ถือกล้องคนไหนที่เริ่มกินเป็นไข่ดาวได้คะเนี่ย
ของหนูอิ
สามวัน
หนูอิงสองถุงนะครับ
ก็คือมาเรือนนี้